สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นจำปีพุทธศิลป์นะครับรับขวัญศิษย์นั่นเองนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการสามเหรียญนะครับผมเป็นกล่องบรรจุมาในซีลเดิมนะครับก็จะเป็นลักษณะซีลแบบนี้นะครับ เหมือนปกติเลยนะครับซีลด้านนี้จะมีรอยบากอีกด้านหนึ่งจะเป็นซีลหนาๆแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้วัดจุฬามณีแบบนี้นะครับผม อันนี้ด้านข้างกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็น รายการที่จะสร้างนะครับโดยวัดจุฬามณีนะครับผมจะสร้างเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับไปนะครับสมทบทุนนะครับในการสร้างโรงเจแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะครับลานจอดรถวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม ด้านในนะครับผมด้านใน จะมีทั้งหมดสามกล่องด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าด้านในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับมีสามวัตถุประสงค์ด้วยกันนะครับหนึ่งคือที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับสองก็คือสมทบทุนนะครับกองงานเจ้าคณะอำเภออัมพวานะครับผม แล้วก็สามนะครับเพื่อสาธารณสงเคราะห์นะครับตามดำริของหลวงพ่ออิฐนั่นเองนะครับผม ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับผมทางวัดจุฬามณีนะครับก็ได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือสังคมในวาระต่างๆนะครับที่เราเห็นกันตามเพจของวัดนั่นเองนะครับผมในกล่องนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามเหรียญแบบนี้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกัน ทีละหนึ่งเหรียญนะครับผมว่าจะเป็นเหรียญไหนก่อนเอาเหรียญนี้ก่อนละกันนะครับผม ด้านในนะครับจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ด้านในก็คือสามารถแกะได้เลยนะครับไม่มีซีลแล้วนะครับผมแต่กล่องก็ยังเป็นโลโก้วัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า กล่องก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับกล่องของนวะนะครับผมเหมือนกันมีฟองน้ำติด นะนะครับการเหรียญเลื่อนนะครับผมนี่นะครับด้านในนะครับผ้ากำมะหยี่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เป็นฟองน้ำแบบนี้สีแดงนะครับผม อ่าสำหรับองค์แรกนะครับก็เป็น อ่าเนื้อบรอนซ์นะครับบรอนซ์ชุบทองนะครับผม นี่นะครับลงยานะครับ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นลงยาฉากหลังสีแดงนะครับองค์ก็จะเป็นลงยาราชาวดีนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นลงยาน้ำเงินแบบนี้นะครับเหรียญแรกก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันซีลเดิมนะครับผมซีลเดิมในถุงมาจะเป็นซีลลักษณะแบบนี้นะครับหนาๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าตัวเหรียญนั้นมีความสวยงามอย่างไรนะครับผมเหรียญแรกนะครับลงยานะครับ นี่เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นกระไหลทองนะครับกระไหลทองแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับบลอนกระไหลทองแบบนี้ทั้งเหรียญนะครับผมนี่นะครับ ขอบเหรียญจะเป็น กระไหลทองนะครับผม นี่นะครับ เริ่มตั้งแต่หูเหรียญเลยลายกระหนกสวยงามมากๆนะครับผม นี่นะครับ องค์ปู่เวสสุวรรณนะครับผม นี่นะครับ เป็นองค์กระไหลทองแล้วก็ลงยานะครับผม เสื้อนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวสีส้มแบบนี้นะครับ ชุดแต่งกายต่างๆนะครับ ลงยามีความละเอียดมากๆนะครับผมด้านล่างนะครับผ้าภูษาเป็นสีน้ำเงินนะครับผมจะมีองค์พญาปุริศาสนะครับ ประทับอยู่ตรงผ้าภูษาแล้วก็แท่นประทับก็จะเป็นลวดลายของงานหล่อพุทธศิลป์นะครับผม งานหล่อพุทธศิลป์รับขวัญศิษย์นะครับ ก็เป็นงานประกอบนะครับแบบนี้นะครับ เป็นรอยองค์แบบนี้เลยนะครับ องค์ปู่นะครับผมจะเป็นรอยองค์แบบนี้ ซุ้มอักขระยันต์ด้านข้างนะครับ พระคาถาเทพสัตราวุธนะครับ ล้อมเป็นซุ้มระฆังอยู่ด้านบนนะครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับ แล้วก็ลวดลายด้านในนะครับที่เราเห็นนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเข้มขลังดุดันนะครับผมนี่นะครับ สวยงามโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับนี่นะครับหนึ่งในเหรียญของชุดกรรมการนั่นเองนะครับ องค์ปู่ลงยาสวยมากๆนะครับ ฉากหลังสีแดง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ หูเหรียญก็จะเป็นกระไหลทองอยู่นะครับ แต่ว่าฉากหลังนะครับผมพื้นหลังก็จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับ เงาเงาแบบนี้เลยนะครับ ผมเงาเงาแบบนี้เลยนี่นะครับ ยันพุทธซ้อนนะครับ อินรักษาพรหมรักษาเท้ากูเวโรรักษานะครับผม แล้วก็จะมียันเดาะยันเพชรกลับนะครับผมถือได้ว่าพุทธคุณไม่ธรรมดานะครับ พระคาถานะครับ องค์การเท้ามหาพรหมนะครับ ที่เราเห็นเป็นอักขระยันแบบนี้นะครับผม ด้านล่างเป็นพระคาถาองค์การธรณีสารนะครับผม นี่นะครับ ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของพระคาถานะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับ จะทำให้อักขระยันที่เป็นสีทองนะครับ สีตัดกันก็จะทำให้ ตัวอักขระยันนั้นดูโดดเด่นนะครับ โดดเด่นแล้วก็เด่นมากๆ สีน้ำเงินนะครับผมนี่นะครับ สวยมากๆนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับผม ด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นลงยานะครับ ลงยาเป็นพื้นผิวนะครับ พื้นผิวลงยาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงามเงาๆเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม เงามากๆเลยนะครับนี่นะครับ ใครที่ชอบสีน้ำเงินนะครับ สีแดงสีน้ำเงิน แล้วก็ด้านหน้าลงยาแบบนี้สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็หมายเลขเหรียญนะครับ หมายเลขเหรียญจะอยู่ที่ฐานแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ อยู่ตรงฐานนะครับ บริเวณฐานตรงนี้แล้วก็ ตรงฝั่งซ้ายนะครับ เป็นโค้ดเต็กเหลงยิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็จะมีคำว่ากรรมการนะครับผม นี่นะครับ อยู่บริเวณตรงฐาน นี่นะครับ ตรงข้ามกันนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นการ run number หมายเลขของเหรียญนะครับผมสำหรับรายการชุดกรรมการนี้นะครับผมจะสร้างทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ สองพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับผม รายการนี้อยู่ที่เลขสามหลักนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นลำดับต้นๆนะครับผมนี่นะครับ แต่เหรียญนั้นเหรียญมีความสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมฉากหลังลงยาแดงแล้วก็องค์ปู่ลงยานะครับสามสีเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ลงยาราชาวดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญถัดไปกันนะครับ เหรียญถัดไปนะครับ เหรียญถัดไปมาชมเหรียญนี้กันนะครับ เหรียญนี้จะเป็นสีอะไรนะครับผมอ่าเหรียญนี้ก็จะเป็นนะครับ ลงยาส้มดำนะครับ ลงยาฉากหลังเป็นส้มดำองค์จะเป็นกระไหลทองทั้งหมดนะครับ แล้วลงยาฉากหลังเป็นส้มดำแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาชมกันใกล้ๆดีกว่านะครับซีลเดิมเราก็เหมือนกันนะครับซีลเดิมเหมือนกัน เราจะมาดูองค์ดีกว่านะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ ฉากหลังก็จะด้านบนนะครับ บริเวณพื้นที่ด้านบนจะเป็นสีส้มๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็ตรงฉากตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับผมนี่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นสีที่ใกล้เคียงกับเนื้อนิยมของรุ่นพุทธศิลป์นะครับ รุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นการลงยาสีแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับสำหรับชุดกรรมการนะครับ ก็จะเป็นหมายเลข run number หมายเลขเดียวกันนะครับ ทุกทั้งสามเหรียญเลยนะครับผมนี่นะครับ เราก็จะเห็นลวดลายนะครับ ลวดลายอันสวยงาม อันสวยงามของอ่า ลวดลายพุทธศิลป์นั่นเองนะครับ ผมด้านล่างเราจะเห็นเป็นเขี้ยวนะครับ เป็นเขี้ยวตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงเขี้ยวมีสองฝั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเขี้ยวสองฝั่ง นะครับ ผมตรงฐานตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ผมสำหรับรายการนี้นะครับ ผมส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นลงยาสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ ผม ลงยาสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ ลงยาเขียวๆเข้มๆเลยนะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่ ลงยานะครับ คล้ายกับ รุ่นพุทธศิลป์เนื้อนิยมนะครับ ลงยาสามสีของรุ่นพุทธศิลป์นั่นเองนะครับ ผมก็มีเหรียญนี้นะครับ ที่ลงยาสีใกล้เคียงนะครับ สีใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ความสวยงามนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับทั้งสองรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้องค์ปู่จะดูองค์ใหญ่ๆ เข้มขลังนะครับ แล้วก็ดุดันนะครับ กระบองต่างๆนะครับผม นี่นะครับ องค์ฐานนะครับ องค์ปู่กับฐานนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เป็นงาน หล่อชิ้นเดียวกันนะครับ ผมก็จะทำให้ มีความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับผมเหรียญถัดไปนะครับ เหรียญถัดไปก็จะมาชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมก็จะเป็น ด้านหน้าลงยาแดงด้านหลังก็จะเป็นลงยาแดงเหมือนกันนะครับเป็นแดงทั้งเหรียญนะครับผม นี่เลยนะครับแดงทั้งเหรียญนี่นะครับเราก็จะเห็นนะครับผมเป็นกระไหลทองทั้งองค์แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฉากหลังนะครับฉากหลังก็จะลงยาแดงแบบนี้เลยนะครับองค์ปู่ก็จะลงยานะครับมีแดงน้ำเงินเขียวนะครับผมสามสีแล้วก็ภูษาก็จะเป็นสีแดงนะครับสีแดงแบบนี้เลยนะครับก็เน้นสีแดงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมนี่นะครับแดงๆแบบนี้เลยใครชอบอ่ะสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมก็สีประมาณนี้เลยส่วนด้านหลังก็สีแดงแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ที่ลงยาสีแดงเข้มๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลงยาเงาๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผมนี่นะครับ ลงยาแดงแรงฤทธิ์นะครับตรงนี้ก็อาจจะมียาเลอะมานิดนึงนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามแต่ดูโดยรวมแล้วนะครับผมก็ถือได้ว่าลงยาได้มีความสวยงามนะครับสวยงามเงาๆนะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้ทำบล็อกสวยนะครับรุ่นรับขวัญศิษย์พุทธศิลป์นะครับทำบล็อกสวยมากๆนะครับเป็นการผสมผสานนะครับลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับผมแล้วก็ รุ่นพุทธศิลป์ทรงจำปีนะครับผม มา ผนวกเข้าด้วยกันนะครับก็จะทำให้องค์ปู่นั้นมีความสวยงามสมบูรณ์นะครับแล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับสามเหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมนะครับ พร้อมๆกันอีกทีทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะครับที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับผม นี่เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมดอ่ะสามสีแบบนี้เลยนะครับก็สวยงามนะครับสวยงามไม่แพ้กันเลยทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับผมก็นี่ก็เป็นความสวยงามของชุดกรรมการนะครับที่เอามาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันนะครับผมก็สำหรับอักขระยันต์พระคาถาต่างๆนะครับท่านก็น่าจะได้รับทราบนะครับในรุ่นพุทธศิลป์นะครับอาจจะเป็นรุ่นแรกแล้วก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ยันหลังเหรียญนะครับในคลิปที่ผมทำเป็นคลิปพิเศษขึ้นมานะครับผมก็ลองไปศึกษากันดูสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวชมกันในคลิปหน้าต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ